ที่สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นายธีรยุทธ สำราญทรัพย์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกระดับภาคเหนือ มีว่าที่ร้อยตรีสราวุธ จันทวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการแข่งขัน และนายจิตรเกษม นิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ได้เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์รายละเอียดการแข่งขัน โดยเทศบาลนครนครสวรรค์ได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งที่ 39 รอบคัดเลือกระดับภาคเหนือ ในระหว่างวันที่ 13-22 ธันวาคมนี้ ณ สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ และสนามการแข่งขันต่างๆ ภายในจังหวัด โดยใช้ชื่อการแข่งขันว่านครสวรรค์พาสานเกม มีคำขวัญประจำการแข่งขันว่า รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สู่ฝันยิ่งใหญ่ในพาสานเกม มีเอ็งกอร์ซึ่งเป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงในงานประเพณีตรุษจีนนครสวรรค์ ชื่อพาสานและพาฝัน เป็นมาสคอตของการแข่งขัน และจัดให้มีการแข่งขันกีฬาประกอบไปด้วย กรีฑา ฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ เปตอง แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอลในร่ม วอลเลย์บอลชายหาด หมากรุกไทย หมากฮอสไทย และกีฬาสาธิตอีก 2 ชนิด ประกอบด้วยอีสปอร์ตและจักรยานขาไถรวมทั้งหมด 13 ชนิดกีฬา มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ รวม 114 แห่ง ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน รวมเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในการแข่งขันเกือบ 10,000 คน ซึ่งประโยชน์ของการจัดการแข่งขันนอกจากเพื่อพัฒนารากฐานด้านกีฬา ก็ยังมีส่วนช่วยในการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี